ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง คุณธรรมและจริยธรรมในการทำงานนะครับ การมีคุณธรรมและจริยธรรมในการทำงาน เป็นไปอย่างมีจิตสำนึกถูกวิธี และเป็นขั้นตอนมีประสิทธิภาพ และเป็นที่ยอมรับของผู้อื่นในสังคม ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้ครับ หนึ่งเลย ต้องมีความซื่อสัตย์ ในการทำงานเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ และงานที่เราได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานด้วยความจริงใจและไม่คดโกงหรือหลอกลวงผู้อื่น เราจึงจะได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานด้วยกัน สอง ต้องมีความเสียสละ ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เราจะต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าเห็นประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน มีความยุติธรรม ในการทำงานเราจะต้องไม่ลำเอียงหรือถือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตามที่เราเชื่อ ต้องมีความเป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องเป็นหลัก ไม่มีอคติกับเรื่องต่างๆ สี่ มีความประหยัด ในการทำงานเราต้องรู้จักอดออม ไม่ฟุ่มเฟือย ต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากร โดยการนำสิ่งที่เหลือใช้หรือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แล้วมาดัดแปลงซ่อมแซมหรือแก้ไข เพื่อทำสิ่งที่ไม่มีคุณค่าให้มีคุณค่ามากขึ้น ห้า มีความขยันและอดทน ในการทำงานเราต้องมีความมุ่งมั่นต่อหน้าที่งานที่เราได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานนั้นบรรลุเป้าหมายตามที่ได้ตั้งใจไว้ เมื่อพบปัญหาหรืออุปสรรคในการทำงาน ให้นำปัญหาหรืออุปสรรคนั้นมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นไป หก มีความรับผิดชอบ ในการทำงานเราต้องมีความรับผิดชอบต่องานที่เราได้รับมอบหมาย ผู้ร่วมงานลูกค้าสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยใช้วัตถุดิบหรือคุณภาพมาผลิตสินค้ารวมทั้งไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อม เจ็ด มีความตรงต่อเวลา เป็นวินัยพื้นฐานในการทำงาน มีความตรงต่อเวลา ไม่มาทำงานสาย และต้องส่งงานที่รับมอบหมายตามกำหนด เพราะถ้าเราไม่ส่งงานตามกำหนด ทำให้มีผู้ทำงานต่อจากเราได้รับผลกระทบ และทำให้งานนั้นไม่เสร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ สร้างความเสียหายให้แก่องค์กร เก้า มี มีการประกอบอาชีพที่สุจริต ในการทำงานเราจะต้องเลือกประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่เป็นภัยต่อสังคม ซึ่งสังคมที่ยอมรับอาชีพนั้นเป็นอาชีพที่สุจริต และคนทั่วไปเลือกที่จะประกอบอาชีพ จึงเรียกได้ว่ามีการเลือกการประกอบอาชีพที่สุจริตนั่นเองนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ